สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นรสน เลขเด่นแบบสามตัวของแอสโซยูนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สอง สี่ เจ็ด ก็เข้าสองตัวนะครับเลขสองกับเลขเจ็ด หวยออกสอง สอง เจ็ด แปด ห้า ย้อนไปอีกงวดก็มีเลขแปดเข้าหลักสิบนะครับงวดที่ออกหก แปด เจ็ดทุกท่านทางเดินเลขสองงวดหลังสุดเข้านะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอสโซยูคำนวณได้ สี่ หก เก้าทุกท่านสี่ หก เก้า ตามนี้ครับเด่นรสนเลขเด่นแบบสามตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสอง สอง เจ็ด ย้อนไปอีกงวดก็มาสองตัวเลยนะครับ งวดที่ออกหก แปด เจ็ดครับก็มีเลขหกเข้าร้อยเลขเจ็ดเข้าหน่วย แล้วก็งวดที่ออกห้า หก สามงวดนี้ก็เข้าสองตัวนะครับ มีห้าเข้าร้อย มีหกเข้าหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใครถามหาใครรออยู่ให้มาแล้วนะครับอยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดหอยขมคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ ใบเต็มทุกท่าน แนวทางเลขติดบน ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแอดหอยขมให้มาจริงนะครับเข้าจริงทุกท่านแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางเด่นล่างของอาจารย์นั้นมีเลขห้า ห้าก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปดห้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สองพฤษภาหกแปด สูตรเด่นล่างแอดหอยขมคำนวณได้สอง สาม หก เก้านะครับสอง สาม หก เก้า ตามนี้ครับ แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนแบบสี่ตัวของเจ๊ฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ มีเลขสองเข้าร้อยกับสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่าน ก็คือสอง สาม สี่ เก้านะครับสอง สาม สี่ เก้า แต่วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่งวดใหม่แล้วนะครับอยู่ด้านล่าง สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นบนแบบสี่ตัวของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนสองสูตรมัดรวมก็จะได้เป็นแนวทางคู่โต๊ดหรือว่าคู่สลับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าทุกท่าน มีสอง สองนะครับ ก็เข้า ตรงตามตำแหน่งเลยครับ เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทุกท่านหวยออกสอง สอง เจ็ด ย้อนไปอีกงวดก็เข้าสองชุดนะครับมีแปด หกกับแปด เจ็ด งวดที่ออกหก แปด เจ็ด ทางเดินเลขรูปแบบนี้ของแอดเจฝนห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน สูตรคำนวณเด่นบนสูตรหนึ่งนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สูตรสองได้เก้า สี่ ห้า หก ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขสี่ มัดรวมกันได้คู่สลับหรือว่าคู่โต๊ะตามที่เห็นเลยครับ ไปตามสูตรนี้อาจารย์จะดีให้มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว แล้วก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอาได้ทีหลังนะครับ ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของอาเจฝนไปนี้แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวเลยทุกท่านมีห้ากับแปดนะครับหวยออกแปดห้า ย้อนไปอีกงวดก็มีเลขสามเข้าหลักสิบงวดที่ออกสามหก อีกงวดหนึ่งงวดนั้นที่ออกสามสอง อาเจฝนก็มีสองสามนะครับเข้าสองตัว สามงวดหลังสุดมีเข้าทั้งหมดเลยนะครับสูตรเด่นล่าง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง แปด เก้านะครับหนึ่ง สอง แปด เก้า แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางสิบบนสามสูตรของแอดชวโรจน์ สามสูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับซ้ายสุดผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้น ตรงกลางจะเป็นสูตร วี หก นะครับคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ฝั่งทางขวามือจะเป็นสูตร วี เจ็ด คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านล่างก็จะเป็นแนวทางที่อาจารย์จับชนตัวเด่นมาให้นะครับ สิบบนสามสูตรชนตัวเด่นได้หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ แนวทางของแอดชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนของอาจารย์นะครับคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทุกท่านเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อีกหนึ่งแนวทางของแอดชวโรจน์จะเป็นข้อมูลสองตัวด้านบนนะครับ สูตรก็อยู่ ด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับหลักสิบได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วยได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็ มีแนวทางแต้มมาให้ด้วยนะครับ แต้มของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ชุดสองตัวของอาจารย์จะ ตัดออกไปให้บางส่วนนะครับใครไม่ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน ไปตัดเอาเองได้ทีหลังนะครับ แนวทางของแอดชวโรจน์ ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาแนวทางของแอดยายก็เข้าสองชุดนะครับมีเจ็ดสองกับมีแปดห้า ย้อนไปอีกงวดก็มาสองชุดนะครับมีเจ็ดแปดกับสามหก งวดที่ออกหกแปดเจ็ดสามหกครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สองทับห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดเต็มของแอดยายที่คำนวณได้ก็ตามที่เห็นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลสองตัวด้านล่างนะครับของแอดยืนใบเขียวหรือว่าแอดยืนบุญเลิศ ใบนี้อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสองชุดได้แก่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านบนนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาสองชุดหนึ่งในนั้นคำนวณได้สองเจ็ดตรงๆเลยถูกทัน หวยออกสองสองเจ็ดงวดก่อนผมก็ลงให้นะครับใบนี้ ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้ ห้าเจ็ดกับห้าแปดทุกท่านห้าเจ็ดกับห้าแปด วันที่อยู่ด้านบนนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณของแอดยืนบุญเลิศ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสามตัว งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย สามตัวของอาจารย์นี่หลักร้อยผิดไปนะครับ ชุดนี้อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองเจ็ดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวา ทำได้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับมีสองห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด สองห้าแปดแล้วก็สามห้าแปดทุกท่าน ไม่เต็มนะครับแนวทางของแอดยืน ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของอาจารย์ปรีชา งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ คำนวณได้แปดห้าตรงๆเลยทุกท่าน แล้วก็ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขห้า กลับมาเดินต่อหลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปเพียงงวดเดียว สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เก้าตัวเดียวนะครับ สามตัวอาจารย์ทำได้ทั้งหมดหกชุดนะครับไล่เรียงดูเอา ส่วนข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้ ก็จะมีศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า ห้า หก สอง ห้า สอง ห้า หก แปด สาม สี่ สอง แล้วก็สี่ ห้าทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ปรีชา ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวกับสองตัวรูปแบบนี้ของแอดโจ งวดที่ผ่านมาถ้าตัดนี่จะได้เจ็ดสองอยู่นะครับทุกท่าน ชุดนี้นะครับ สามตัวของอาจารย์ทำได้สี่เจ็ดสอง แต่ว่าชุดที่ ชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มานั้นไม่มีเจ็ดสองนะครับ ย้อนไปอีกงวดก็ตามนั้นนะครับถ้าตัดก็จะมีหกสาม งวดที่ออกหกแปดเจ็ดสามหก สี่งวดหลังสุด ตามที่เห็นเลยนะครับใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไป ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบนี้ทุกท่าน สามตัวทำได้ทั้งหมดสามชุดนะครับได้ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สี่ หกแล้วก็สอง สี่ หก ส่วนสองตัวด้านล่างนะครับได้สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้าครับ แนวทางของแอดโจ ต่อมาครับเก็บตกชุดสองตัวของแอดประชานะครับได้สูตร คำนวณรูปแบบ เหมือนงวดก่อนมานะครับก็ลงให้อีกครั้งหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสองชุดของอาจารย์มีแปดห้า แปดหก แปดห้าเข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ สองชุดของอาจารย์ได้เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าทุกท่าน ได้รูปแบบเดียวกันมานะครับอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ